กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม ลูกขอนำเสนอการสรุปธรรมะเป็นภาษากลางโดยน้องพัดนามสมมุติขอรับ
กราบสวัสดีผู้ฟังธรรมะทุกท่าน กระผมได้รับข้อธรรมะในเรื่อง อานิสงส์แผ่เมตตาปรับภพภูมิ อานิสงส์ในการเชิญผ้าผืนใหญ่ไปสู่ประเทศลาว เพื่อที่จะแผ่เมตตาปรับภพภูมิ การเดินทางผ่านทุกที่ทุกแห่งหนทุกเมือง ที่ระบุไว้เป็นที่ที่จะต้องไปแผ่เมตตาปรับภพภูมิ เป็นที่จะต้องทำพุทธพิธีในการแผ่พลัง บารมีปรับภพภูมิ เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์ก่อเกิดขึ้น กว่าชาวนาเขาจะเอาเม็ดข้าวไปหว่านลงนานั้น เขาจะต้องไถดินก่อน แล้วพรวนดินก่อน เอาน้ำลงดินก่อน ปรับหน้าดินให้เข้าที่เหมาะกับการหว่านเมล็ดพืชลงไป การจะเผยแผ่พระธรรมให้กว้างไกล จึงจำเป็นที่จะต้อง เดินทางไปยังที่ต่างๆ เพื่อเอาอานิสงส์ผลบุญจากสิ่งที่ได้พากันสร้าง พากันทำ ไปแผ่บารมี แผ่กุศลความดี ปรับภพภูมิเสียก่อน แล้วทุกที่ก็จะมีผู้ที่เขานั้นได้รับคลื่นพลังบุญเหล่านั้น เปิดจิตใจของเขาให้น้อมกระแสบุญสู่ตนได้ ก็จะมีตัวแทนในแต่ละที่แต่ละจุดมาเรียนรู้ศึกษาฟังธรรม เมื่อเรียนรู้ศึกษาฟังธรรมเข้าใจธรรมเหล่านั้น ก็จะค่อยๆแผ่ขยายออกไปเผยแผ่กว้างขวางขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นในวันนี้ ยังคงเป็นช่วงเวลาที่ต้องเพียรพยายาม ปรับที่ดินปรับพื้นของภพภูมิต่างๆให้กว้างขวางขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ทุกที่ได้รับอานิสงส์ของความดีจากสิ่งที่ได้อัญเชิญไปยังที่ต่างๆ ได้ไปฝากกระแสแห่งธรรม กระแสแห่งการก่อเกิดขึ้นแล้วของพระธรรม ไว้ในทุกที่ทุกแห่งหนทั้งหลาย เทวดา นาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำอยู่ในบ้านเมืองเหล่านั้น เกิดภพภูมิของกายทิพย์ทั้งหลาย เมื่อแผ่กระแสความดีที่เกิดขึ้นแล้ว ฝากไว้ในทุกที่ทุกแห่งหนแล้ว ก็ตั้งใจน้อมธรรมศึกษาธรรมต่อไป ปรับพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีตามรอบตามเหตุที่ควรจะเป็นไป ถึงเวลาทุกอย่างก็จะเป็นไปตามเหตุที่ได้ทำเหตุไว้เช่นไรผลก็จะเกิดขึ้นเช่นนั้น ฉะนั้นการได้เดินทางจาริกไปสู่ประเทศลาว จากใต้จรดเหนือข้ามมาที่องค์ พระหลวงพ่อใหญ่พระพุทธเจ้าศรีเชียงของ ถือเป็นการปรับพื้นฐานของภพภูมิจิตวิญญาณ ผืนแผ่นดินประเทศชาติบ้านเมืองผู้คน เพื่อให้รองรับธรรมที่ดีที่เกิดขึ้น ถือว่าเป็นรอบของการอัญเชิญพลังที่ดีสู่บ้านเมือง เพื่อให้ก่อเกิดความเจริญรุ่งเรือง สงบร่มเย็นรองรับพระธรรม ที่จะก่อเกิดขึ้น ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ธรรม นั้นได้เกิดในใจของทุกคน เจริญรุ่งเรืองสืบทอดกันต่อไป และที่ที่ไปนั้นมีพลังแห่งพุทธบารมีคุณงามความดีรวมถึง พลังของพระอริยสงฆ์ในอดีตที่ฝากกระแสธรรมกระแสบุญเอาไว้ เพียงแต่ว่าจะต้องไปโปรดให้กระแสธรรมเหล่านั้นกลับฟื้นคืน เพื่อเพิ่มพลังมีพลังให้มากขึ้นกว่าเดิม ปรับจิตที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีให้หายให้หมดไป เพื่อให้สิ่งที่ดี ก่อเกิดขึ้น การที่คนเราจะทำอะไรสักสิ่งหนึ่งทำแบบเร่งรีบเกินไปก็ไม่ดีช้าเกินไปก็ไม่ดีควรทำให้พอดีทำตามเหตุตามรอบทำให้ถูกต้องตามหลักธรรม ผลหรือเหตุที่เราทำจึงจะเกิดขึ้น การที่เราจะทำอะไรสักสิ่งหนึ่งใช่ว่าจะทำทำไปทิ้งไปถูกก็ช่างผิดก็ช่าง แล้วผลนั้นจะก่อเกิดให้ได้รับผลที่ดีการที่ทำสิ่งใดไปไม่ได้ดูแลขั้นตอนการทำไม่ได้ตั้งใจทำให้ดี ทำให้พอดีผลที่ดีที่จะเกิดอาจเกิดขึ้นได้แต่ย่อมน้อยกว่า ฉะนั้นจึงควรที่จะค่อยๆพิจารณาและทำในสิ่งต่างๆตามเหตุปัจจัยที่สมควร ทำดีแล้วก็ขอให้อยู่ในความพอดี ทำดีแล้วอย่าให้เร่งรีบจนเกินไปจนกลายเป็นไม่ดี อย่าให้ช้าเกินไปก็จะกลายเป็นไม่ดี ทำความดีทำความเพียรสั่งสมความดี ในจิตใจตนก็ควรพิจารณาอยู่เสมอ ไม่ควรปล่อยจิตใจให้ล่องลอยเสียเวลาไป ไม่ควรเร่งรีบจนกลายเป็นทุกข์ เพราะทุกอย่างมีกาลเวลาของมัน เราควรทำแต่พอดีพอประมาณทำตามกำลังที่พอจะไหว ค่อยๆทำไปแต่ไม่หยุดทำ ไม่ชักช้าในสิ่งที่ทำจนเกินไป การทำความดีภายนอกก็เช่นเดียวกัน เช่น การปรับภพภูมิ ปรับพื้นที่ของการเผยแผ่ธรรม การถอดรหัสงานสร้างอานิสงส์ต่างๆภายนอก เพื่อที่จะวางสะพานทอดข้ามวัฏสงสาร เพื่อไปสู่พระนิพพาน ก็ต้องดูตามเหตุตามปัจจัย และทำไปอย่างช้าๆ อย่างเร่งรีบจนเกินไป และทำให้ดีที่สุด ดีทั้งภายในสู่ภายนอก ทำไปเรื่อยๆ ผลที่ดีจึงจะก่อเกิด บุคคลแม้จะปลูกพืชที่มีมูลค่ามาก แม้จะลงทุนไปมาก แต่ถ้าทำไม่ถูกวิธี พืชนั้นก็หาได้ให้ผลประโยชน์ไม่แก่บุคคลผู้นั้น บุคคลผู้นั้นย่อมขาดทุน เสียแรงเสียเวลา เพราะไม่ได้รับผลที่เกิดขึ้น ฉะนั้นการที่ทำอะไรก็ตาม จึงควรพิจารณาให้ดี ทำตามเหตุที่มีที่ทำไว้ในระดับความพอดี พองามที่พอจะทำได้ ไม่ชักช้าหรือเร่งรีบจนเกินไป ทำตามเหตุ ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์ เพราะได้ทำถูกต้องดีแล้ว แม้จะต้องฝ่าฟัน แม้จะต้องเหน็ดเหนื่อย แต่ถ้าใช้ปัญญาตรึกตรองให้ทะลุแจ่มแจ้งในทุกอย่าง ก็จะสามารถแก้ไขทำลายทุกข์เหล่านั้นทิ้งลงไปได้ และจะสามารถทำสำเร็จได้ อานิสงส์ในสิ่งที่ได้พาคณะทำในครั้งนี้ ทั้งบุคคลที่เดินทางร่วมหรือบุคคลผู้ได้ร่วมบุญ น้อมอนุโมทนาบุญได้ร่วมได้สร้างได้ทำถวายในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการปักเสาเข็มอันแข็งแกร่งของพระพุทธศาสนา ลงไว้บนผืนดินนี้แล้ว เพื่อให้ความมั่นคงของพระพุทธศาสนาได้เกิดขึ้นเจริญรุ่งเรืองต่อไป ขอจงตั้งใจประพฤติปฏิบัติ สร้างความดีต่อไปตามเหตุที่ควรจะเป็นไป สิ่งที่ได้ทำมาก็ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์ดีและอยู่ในระดับของความพอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยไป และจงพากันดำเนินต่อไป อยู่บนเส้นทางแห่งความดีเถิด เพราะจะต้องช่วยกันสร้างเส้นทางนี้ให้แข็งแรงมั่นคง ทุกคนที่เข้ามาในยุคนี้จะมีส่วนร่วมในช่วงของการบุกเบิกสร้างทางนี้ ย่อมจะได้รับอานิสงส์ที่ดี ที่มากเป็นผู้ได้ตอบแทนและสร้างศาสนาอย่างแท้จริง เพราะเป็นผู้ร่วมทำตั้งแต่ยุคแรกของการก่อเกิดพระธรรม ได้มาร่วมปรับพื้นฐานของการรองรับธรรม ได้มาสร้างหนทาง ถือเป็นผู้ที่มาค้ำหนุนพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะค้ำหนุนในรูปแบบใดก็ตาม ฉะนั้นดีแล้วในสิ่งที่ทำ ทำด้วยสติด้วยปัญญา ทำตามเหตุตามปัจจัย ตามกำลังที่พอจะไหว ช่วยกันสร้างสะพานนิพพานให้เกิดขึ้นในกึ่งพุทธกาล พระธรรมได้เกิดขึ้นแล้ว แต่พระธรรมจะแพร่ขยายเจริญรุ่งเรืองก็อยู่ที่ลูกทั้งหลายจะช่วยกันปรับพื้นดิน ช่วยกันขยาย แพร่ธรรมนั้นออกไป เพาะปลูกไว้ในที่ใดบ้าง จงตั้งใจพากันสร้างต้นธรรมในตนให้เกิดขึ้น แล้วแพร่ขยายต้นธรรมเหล่านั้นออกไป พระยาธรรมเป็นเพียงบุคคลหรือดวงจิตผู้นำเอาธรรมลงมาเท่านั้น แต่ลูกทั้งหลายมีความจำเป็นที่ตนนั้นจะต้องน้อมเอาธรรมเหล่านั้นไปฝึกฝนตน ให้บรรลุถึงการรู้ตื่นรู้แจ้งในธรรมนั้น และจำเป็นที่จะต้องช่วยกันเผยแผ่ธรรมเหล่านั้นให้กว้างไกล เพื่อดวงจิตอื่นได้อาศัย แต่จงเริ่มต้นจากการฝึกฝนตนให้ดีให้รู้แจ้งให้เข้าใจเสียก่อน จึงช่วยแพร่ขยายความดีที่มีอยู่ในตนที่ได้รับและเกิดขึ้นในตนแล้วสู่ผู้อื่น ถ้าเราเอาเมล็ดข้าวเจ้าไปปลูกก็ย่อมขึ้นเป็นต้นข้าวเจ้า และได้เก็บเกี่ยวเป็นผลข้าวเจ้า ถ้าเราเอาเมล็ดข้าวเหนียวไปปลูกก็ย่อมต้องเกิดขึ้นเป็นต้นข้าวเหนียว และเก็บเกี่ยวผลเป็นข้าวเหนียว การที่เราสร้างและทำความดีแม้จะเป็นความดีเหมือนกันกับต้นข้าวที่เป็นข้าวเหมือนกัน แต่ก็จะมีความแตกต่างกัน คือข้าวเจ้ากับข้าวเหนียว การทำความดีและแพร่ขยายพันธุ์แห่งความดีให้เกิดขึ้นในที่อื่น หากว่าเรายังไม่ปรับตัวของเราให้เป็นความดีที่แท้จริง เราจะแพร่ขยายออกไป ต้นพันธุ์แห่งความดีที่ไปจากเราก็จะเกิดขึ้นในทิศทางที่ยังไม่ดีเท่าที่ควร แม้จะดูภายนอกผิวเผินเหมือนกัน คือเกิดขึ้นจากการฟังธรรมที่พญาธรรมมิคราชนำมาเผยแผ่เหมือนกัน แต่ก็รู้และเข้าใจต่างกัน แต่ตนไม่เข้าถึงธรรมและความหมายของธรรมก็จะผิดเพี้ยน ฉะนั้นก็จงตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติ ฝึกฝนตนให้รู้แจ้ง รู้ตื่น แล้วจึงค่อยแผ่ขยายต้นพันธุ์แห่งความดีออกไปสู่ผู้อื่น บัดนี้พระยาธรรมได้ทำหน้าที่ของตน คือน้อมนำธรรมลงมาแล้ว แล้วลูกทั้งหลายคือผู้เจอธรรมเหล่านั้นแล้ว จงตั้งใจน้อมไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อเกิดผลแก่ตนและช่วยกันเผยแผ่ธรรมต่อไป ก็จะเป็นการขยายสะพานที่จะทอดข้ามทะเลทุกข์ให้กว้างขวางขึ้นให้แข็งแรงขึ้น จงสร้างตนให้เป็นเสาหลักในการค้ำสะพานด้วยความดี จงช่วยกันสร้างทางนี้ให้สำเร็จในกึ่งพุทธกาลนี้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือดวงจิตทั้งหลาย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สั่งสมบำเพ็ญบารมีมามาก กว่าจะตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากลำบาก ต้องใช้ความอดทนเพียรพยายามมาก แต่บัดนี้พระธรรมก็ได้เกิดขึ้นแล้ว เพียงแค่นำไปเผยแผ่ ฉะนั้นให้ลูกทั้งหลายจงตั้งใจประพฤติปฏิบัติ และนำธรรมเหล่านี้ไปเผยแผ่กันเถิด กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ สาธุ
ด้วยบุญกุศล ในการสรุปธรรมะเป็นธรรมทานในคราวครั้งนี้ ขอน้องพัดจงมีบารมีในการดับเพลิงเจ้ากรรม และมีบารมีในการขัดเกลาดวงจิตของตนด้วยเทอญสาธุ